เกิดใหม่เป็นนางร้ายที่ไม่เอาพระเอกแล้วค่ะ บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ สิบเจ็ด วิมานหวาน ถัดมาอีกสองวัน ฟ้าประธานก็ออกจากโรงพยาบาล แล้วกลับไปพักผ่อนที่บ้าน หล่อนถูกบิดาและมารดาสั่งห้าม ไม่ให้ไปวาดรูปในสวนตอนกลางวันอีก หากต้องการวาดรูปก็ให้อยู่แต่ในบ้าน หรือไม่ก็นั่งตรงศาลา โดยท่านกลัวว่าบุตรสาวจะเป็นลมเป็นแล้งไปอีก ฟ้าประธานทำตามคำสั่งของท่านแต่โดยดี และยังมีที่วาดรูปใหม่ คือบ้านของพัสวีอีกด้วย ทว่าวันนี้หล่อนไม่ได้อยู่บ้านคนรัก หากเป็นคอนโดมิเนียมของอีกฝ่ายที่ซื้อไว้ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย แต่ไม่ได้มาอยู่อาศัยเลย นับตั้งแต่เรียนจบ อาจมีบ้างที่แวะมาเป็นครั้งคราว ก่อนจะปล่อยเช่าหลายปี จนคนเช่าขอยกเลิกสัญญาไปเมื่ออาทิตย์ก่อน พัสวีจึงให้คนมาทำความสะอาด และพาคนน้องมาใช้เวลาสองคนอยู่ในห้อง กลิ่นหอมของข้าวผัดเนยกระเทียมกับไข่คนลอยฟุ้งไปทั่วห้อง เสียงเพลงแจ๊สเบาๆคลอให้อารมณ์สุนทรี ด้านนอกอาคารยังสว่างโร่เพราะเพิ่งเที่ยงตรง ฟ้าประธานลงมือทำอาหารให้พัสวีเอง คนพี่ยิ้มกริ่มเดินมากอดเอวเล็ก ซุกใบหน้าเข้ากับลำคอ พร้อมกับจรดจมูกลงยังแก้มนิ่มแผ่วเบา หากมันกลับทำให้ฟ้าประธานสะท้านไปทั้งร่าง อืมจักจี้ เบี่ยงหลบไอร้อนจากคนที่ทำตาวาววับใส่อยู่ตลอดเวลา เมื่อไหร่จะได้กินนะ รอเดี๋ยวสิคะ ใจร้อนจริงๆ บอกให้กินข้าวก่อนมาที่นี่ก็ไม่เชื่อ แม่ครัวหัวป่าเร่งมือสุดๆแล้ว ไม่ได้จะกินข้าว เอ๊ะ รีบหันไปมองคนพี่ แต่พอเจอสายตาคมสวยที่สะท้อนเงาตนเอง ก็แทบจะอยากหายไปจากตรงนี้ ดวงตาคู่นั้นจ้องลึก จนฟ้าประธานแทบกลั้นหายใจ ในตาสีเข้มมีประกายระยิบระยับ ซ่อนอารมณ์ลึกล้ำแสนซุกซนเอาไว้ข้างใน ไม่ต้องพูดสักคำก็รับรู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่คนพี่อยากกินนั้นไม่ใช่ข้าวในกระทะแน่นอน ดวงตาคู่นั้นไล่สายตามองตั้งแต่ใบหน้าของหล่อนลงมาถึงซอกคอและอ้อยอิงอยู่ช่วงเนินไหล่เปลือย ฟ้าประธานอยากกัดลิ้นตนเองเหลือเกินที่วันนี้ดันเลือกเดรสเปิดไหล่มาสวม ให้สายตาร้อนแรงได้สอดส่องง่ายดาย ทั้งที่อีกฝ่ายยังไม่ได้แตะต้องตัวแม้แต่นิดแต่แค่ถูกมองแบบนี้ฟ้าประธานก็รู้สึกเหมือนถูกสัมผัสไปทั้งร่าง หญิงสาวขยับกายหนีโดยเฉยไฉทำอาหารต่อ หากคนพี่กลับปิดแก๊สแล้วยกตัวหล่อนขึ้นนั่งบนเคาน์เตอร์ครัวพร้อมกับสอดกายเข้ามาระหว่างขา พี่วี อุทานลั่น ขา หากคนเจ้าเล่ห์ยังยิ้มกว้างส่งเสียงหวานตอบกลับมา ฟ้าประธานกัดริมฝีปากล่างเบาๆขณะเท้าแขนพิงเคาน์เตอร์ครัวสายตาคนพี่ไม่ยอมละจากหล่อนแม้แต่นิด หากหล่อนเป็นเทียนก็คงหลอมละลายในชั่ววินาทีเพราะสายตาร้อนที่แผดเผาแรงกล้า เลิกมองหนูแบบนั้นได้แล้วค่ะ แหวดเสียงแหลมเพื่อข่มอารมณ์สั่นไหวในใจ ไม่ให้มองเราให้ทำอะไรดีคะ โอ๊ยก็ไม่ได้ให้ทำอะไรหรอกค่ะพี่ขาแต่พี่จะรุกแรงไปแล้วนะหัวใจหนูจะวายค่ะ คนพี่ยิ้มกรุ้มกริ่มนิ้วเรียวสวยวนปลายเส้นผมของคนน้องเล่นอย่างหลงไหล ผมหนูหอม ยกมันขึ้นมาดอมดม แต่ตัวหนูหอมกว่า ซุ้มเสียงชวนเสน่หาไม่เท่ากับปลายจมูกที่เกลี่ยไปตามไหล่เนียน ฟ้าประธานสะดุ้งเล็กน้อยตัวแข็งขึ้นมาเมื่อปลายจมูกลากไปเป็นทางยาวจนมาถึงแอ่งชีพจร คนน้องแทบลืมหายใจกำมือแน่นในใจก็กลัวว่าทุกอย่างจะเลยเถิดไปไกลโดยอยู่ในห้องกันตามลำพังอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าใจและกายทั้งสองคนพร้อม ทำไมตัวแข็งจัง พัสวีหัวเราะเอ็นดูแต่ยังไม่ถอนจมูกออกจากซอกคอขาวหอมไปทั้งตัวขนาดนี้ใครมันจะไปทนไหว หนูยังกลัวอยู่ไหมคะพี่อยากปลอบหนูนะ โอ๊ยแม่ขาปลอบด้วยวิธีอื่นก็ได้ไม่ต้องมาชิดมาใกล้ขนาดนี้ ไม่ ไม่กลัวอืม แล้วริมฝีปากอุ่นก็ทาบทับลงมาอย่างจงใจ ละเมียดละไมราวกับกำลังชิมของหวานชิ้นโปรด เริ่มแรกมันแผ่วเบาหากต่อมาก็หนักหน่วงรุกแรงขึ้น จนหล่อนเผยอปากรับลิ้นอุ่นเข้ามาสำรวจด้านใน ครั้งนี้ไม่ใช่ กว่าจะได้กินข้าวผัดกระเทียมก็ล่วงเลยช่วงเที่ยงมาจนถึงบ่ายสอง คนน้องค้อนลมค้อนฟ้าตั้งแต่จัดการตนเองในห้องน้ำเสร็จ ส่วนคนพี่ก็ยังทำตาวาวเป็นประกายไม่เลิก ชักอยากจะจิ้มตาให้สักทีสองที แต่ก็คงทำเช่นนั้นไม่ได้ จึงเลือกก้มหน้าก้มตากินข้าวให้หมด จะได้ขอตัวกลับบ้านสักที เพราะขืนอยู่นานได้มีแววเสียตัวแน่ๆทว่าเอาเข้าจริง ฟ้าประธานก็โดนพัสวีกักตัวไว้ จนพระอาทิตย์ตกดินนั่นแหละ พี่วี เอาอีกแล้ว คนหื่น เริ่มอีกแล้ว พัสวีอุ้มฟ้าประธานมายังห้องตนเอง และวางหล่อนลงแผ่วเบา วางแขนทั้งสองข้างกักตัวคนตัวเล็กไว้ ส่งสายตาเผยความปรารถนาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อตอนกลางวันก็ทีหนึ่งแล้วนะ กับสายตาแบบนี้ และหล่อนเองก็หลงเคลิ้มให้คนพี่ได้ทำอะไรตามอำเภอใจไปจนเสร็จสม อืม ใบหน้าสวยคมโน้มลงมาใกล้พอหล่อนเบี่ยงหน้าหนี เป้าหมายจึงกลายเป็นช่วงซอกคอทว่ามันคือแหล่งที่ยิ่งทำให้ใจหวิวกายหวามได้ง่ายดายพพอแล้วค่ะพี่วี ขอร้องหยุดเถอะนี่ตีสองแล้วนะ อีกรอบได้ไหมคะ นั่นไม่ใช่คำขอสินะ เพราะฟ้าประธานยังไม่ได้ตอบตกลงหรือปฏิเสธก็ถูกรุกล้ำเข้าหา พากายพาใจเตลิดเปิดเปิงไปหมด เพียงอยากปลอบหนูอยู่เลย โอ๊ย ปลอบบ้าปลอบบออะไร ไม่ใช่แล้วค่ะคุณพี่ เป็นปอบหยิบซะมากกว่าละสิ เพราะกินเอากินเอา ไม่รู้จักอิ่ม ฟ้าประธานอยากจะร้องไห้ หากก็ทำไม่ได้ เพราะได้ร้องครางแทน และนอนระทดระทวยให้พัสวีปลอบหล่อนจนย่ำรุ่ง